สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแอมป์ พีรวัศพระเอกคุณพ่อลูกหนึ่งผันตัวส่งอาหารเลี้ยงครอบครัวเพราะโควิด สิบเก้า ที่ระบาดในไทยทำให้หลายอาชีพต้องหยุดออกไปทำงานดารานักแสดงก็เช่นกันเรียกว่าบางคนขาดรายได้หลักและต้องหันมาทำอาชีพเสริมเพื่อให้มีเงินเข้ากระเป๋าและพระเอกคุณพ่อลูกหนึ่งอย่างแอมป์ พีรวัศก็เป็นอีกคนที่หาอาชีพเสริมทำในช่วงที่ไม่ได้ไปถ่ายละครด้วยการขับแกร็บส่งอาหารซึ่งหนุ่มแอมก็ได้เปิดเผยถึงความรู้สึกของการไปทำอาชีพนี้ถามว่าคนมองว่าเป็นพระเอกไม่อายเหรอไปขับแกร็บเจ้าตัวกล่าวว่าอายทำไมได้เงินรู้สึกสนุกด้วยซ้ำทำเพราะอยากหารายได้เสริมเริ่มจากเพื่อนไปขับส่งของก่อนและชวนมาสมัครเป็นอาชีพสุจริตที่ได้เงินค่านมลูกค่าข้าวดีกว่าไม่มีเงินเข้าเลยอาชีพนักแสดงแม้จะงานเยอะแต่ชีวิตไม่แน่นอนวันหนึ่งอาจจะไม่มีงานเข้ามาเลยก็ได้ยิ่งช่วงโควิดไม่สามารถออกไปถ่ายละครหรือรับอีเวนต์ได้การมาขี่รถส่งอาหารส่งของก็เป็นวิธีหาเงินได้มากหรือน้อยไม่สำคัญหาได้เท่าไรใช้เท่าไรต้องรู้จักวางแผนถามว่าวันหนึ่งได้รายได้เยอะไหมเจ้าตัวกล่าวว่าแล้วแต่ความสามารถคนครับแล้วแต่ดวงด้วยได้วันละพันสองรายได้ตกเดือนละ สามสี่ หมื่นบาททำมาจะครบเดือนแล้วสนุกมากตอนนี้ผมขึ้นเป็นแชมป์แล้วถามว่าเขาสั่งเพราะว่าเป็นแอมหรือเปล่าเจ้าตัวกล่าวว่าไม่เกี่ยวว่าเป็นใครแค่เป็น partner เขาก็เป็นระบบสุ่มผมเพิ่งไปถอยโทรศัพท์มาใหม่เพื่อรับให้ดีกว่าเดิมถามว่าทำจริงจังใช่ไหมไม่ได้ทำขำๆเอาฮาเจ้าตัวตอบว่าจริงจังดีได้ตังค์ด้วยผมเลิกงานประมาณบ่ายโมงผมจะเริ่มทำหกโมงเช้าถึงเที่ยงถามว่าคนที่รับของเห็นว่าเป็นพระเอกเขาว่าไงบ้างเจ้าตัวกล่าวว่าไม่เห็นครับเพราะส่วนใหญ่เขาจะให้แขวนไว้หน้าบ้านถามว่าถ้าต้องกลับมาถ่ายละครล่ะก็ไม่ขับต่อเจ้าตัวกล่าวว่าก็มาวิ่งกลางคืนครับสนุกดีเรื่องจริงรวยนะอย่าทำเป็นเล่นผมตั้งใจจะเก็บเงินเอาไว้เป็นค่าเทอมลูกเก็บเข้าบัญชีลูกอีกทั้งเจ้าตัวเผยในรายการแฉเพื่อนเป็นนักบินช่วงนี้ก็บินไม่ได้เลยเหมือนกันเพื่อนเขินอายมาชวนเลยไปขับแกร็บด้วยกันเป็นเพื่อนตอนนี้เพื่อนไม่ได้ขับแล้วแต่ตัวเองยังขับอยู่ก็มีคนเห็นจำได้ถามเอ้าทำไมมาขับแกร็บผมก็เอ้าแล้วจะให้ผมไปกระตุกสร้อยเหรอท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ